จักโลสะอันนี้สองโลบ่หรือสาม
สองโล
ได้จักมื้อแม่ตู้อันนี้
มันก็ได้สามมื้อสี่มื้อ
อืมสามมื้อสี่มื้อโดยบัดตัวนั้นได้ซะ
ก็น่ะก็
ได้
อันอยู่หลุมมันโลนึงอยู่เทิงนั่น
โดย
ก็เข้าไม่ยากเพิ่นนั่นแหละเพิ่นตากหาย
อ๋อ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคน โดยมาพบพ่อน้องตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อกันมื้อนี้ก็อยู่หนทางพี่น้อง <laughs> โดยทางเขาเฮือนน้องลาตี้นี่แหละพี่น้องเนาะออกไปนี่ก็จะเป็นทางใหญ่พี่น้อง ไปตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่ตลาดน้องลาตี้ก็โดย มื้อนี้ก็มาก็เจอแม่เฒ่าอ่า แม่เอ้ยนางพี่น้องเนาะเพิ่นย่างมาแต่ไสก็บ่ยังบ่ฮู้พี่น้องเพิ่นนั่งเศร้าเมื่อยบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เช้าเมื่อยนี่แหล้วผู้ขานะเมื่อย
<laughs> โดย พี่น้องทางเขาเมื่อน่ะก็มาตลาดเนาะ
นั่งเช้าเมื่อยนี่แล้วอยู่ดีมีแห้งลูกเอ
ก็ว่าสิไปหลินน้ำไปตู้เพิ่นอยู่พี่น้องเลยก็บ่ค่อยมีเวลาไปเนาะช่วงนี้ก็
้ย หาแรงหาง่ายเนี่ยไม่เท่ากันเลย
<laughs> โดยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละพี่น้องป้า
เออ
ติโตสบายดีเด้อโต
สบายดี
ป้าติโตเบิ่ง
อายุดีมีแห้งคือขนาด
โดยปิ่นมาทางพี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวอันน่ะรถเพิ่นอันนั้นได้
เออ อืม
<laughs> ป้าติโต
ก่อนได้
โดย
เอออ่ะ
มาแต่ไสอันนี้คือมามีแต่เครื่องของ
โอ้ยไปหา โค
โดยบนบมือก็ได้บ่เป็นหยัง
นก เขากินนี่แหละลูกเอ้ยเฮ็ดได้แม่กะ
โดยโดย
มันบ่มีแรงมีง่ายแล้วก็ไป
อืม อ๋อ
อืมความจริงความอยากกับมันโหดมันหิอยู่นี่แหละคนเฒ่าเฮ็ดเพียงก็บ่ได้
ดึงไม้กันสั่นขึ้นพี่น้องเนาะได้บ่อันนี้
เออ
เบิ่งก่อนสิตั้งได้อยู่บ่
ก็ได้
รถคนมาพี่น้องเนาะอย่ามันได้ยินเสียงรถ เพราะว่ากลางหนทางซ้ำเอ้าพี่น้องบัดนี้
จะเฝ้าเปิด
ไปจอดรถแคมทางหน่อยหนึ่งเนาะแม่ตู้
อ่า อืม
<laughs> แคมหนทางนะพี่น้องไอ้นั่งนี่เนาะอืมมาแต่มาแต่ไซเกาะอันนี้นะ
อืม มาจากแต่เฮือน
อ่า
แม่มะลิเพิ่นเอาเข่าให้
โดย
มุ่งโลหนึ่งนี่แหละ
อืม ก็
แล้วก็มาแต่ เฮือน
เพิ่นก็ไปลิ้นน้ำไม่เฒ่าคือกันพี่น้องเนาะ
เออปรินนั่นไม่เท่าก็ไม่เท่าก็ให้
โดย เพราะว่าเฮามาตำลัง มาแต่ถ่ายคลิปอะไรพี่น้อง
เออไม่ เออ
ยังบ่ได้อันนั่นเนาะอืมหาบ
เออ
หาบใส่ไม้คาน
บ่ห้ามได้ คันสิพายก็พายบ่ได้
อืม
เนี่ยบ่มีแห้งพาย
โดย มีภูบ่มีหยังอันนี้
อ่า
หมากอีหยังอันนี้
มักพริก
ว้าวพริกหน่วยใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออพริกใหญ่
<laughs> ไปตู้ได้กินบักพริกใหญ่ <laughs> บักพริกหวานเนี่ยเนาะ
เออ
อืมได้ได้ยังกินตอนแรงนี่ได้ยังกิน
มักพริกข้าวชะกัว บ่มีนะ
บ่เออพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เนี่ยจะมักพริกนี่แหละ
ข้าไปตลาดก็ยังว่าได้ซื้อน้ำกินไปฝากอันนี้มาเลยได้
อ่า
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาได้ซื้อแพบ
มากับบัดไปเทนานเทไหนจึงพาก็ได้ไม่เท่าก็กินแจ่วกินจุกไปนี่แหละ
โดย อันมาตลาดมาได้ซื้อแพบพี่น้องเนาะเจอเพิ่นก็เลยว่าโอ้แวะลิ้นน้ำก่อน
อ่า
<laughs> โดยอืมย่างมาได้ทางพุ่นแล้วเนาะแม่ตัวเนาะ
อ่ามาที่เฮือนเจ้า
อืม
มาแล้วก็มาแหวขึ้นแม่ที่งอนี่เพิ่นก็ให้ช่องโล
โอ้ มาแต่หานักข้าวพี่น้องเอ้ย
หาข้าวหาน้ำกินเลยลูกเอ้ย
พอได้กินเนาะ
กินข้าวแห้งข้าวกระแดกแม่ก็
อืม
บ่มีแค่หยำ
อืมโดย
สิไปหุงไปโจ้บ่จักสิโจ้ใส่พี่ชัก
อืม
ข้าวแห้งเฮามีอาหมอาหารใส่ยังไงได้ยังสิเสพสินุ่ง
อืมโดย มาถ่ายทำแม่ตู้ครั้งแรกได้พี่น้องนี่เนาะเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยโดย
เฮายังเงินเคยแวะไปหลินนำอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ถ่ายให้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง <laughs> มื้อนี้แหละครั้งแรกเลยเพราะว่า
อ่า ครั้งแรกแล
เห็นแม่ตู้พี่น้องเอ้ยอื้
วเบิ่งผู้ขาแด
ม โดยกินข้าวกับหยังซะตอนเช้าออกมานี่นะ
มานี่
อืมโดย
ก็จำแจว
จำแจ่ว
โดย
มาติโต
จำแจวแล้วก็มาย่างมาแล้วก็ลวงไปพุ่น
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
สิเมื่อ
เอาบัดอัน
สิเมื่อนี่ก็ค่ำฮอด
โดย บัดแต่ละมื้อน่ะไปทางไปทางใดซะ
แต่ละมือก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
โดย
จำแจวไปเปะปะปะเลย
อืม
มือนั่นได้จะลงไปพุ่นก็กระเพาะเจ้าอันนี้เจ้ามาได้ใช้ไม่เท่า
อ๋อโดยโดย
มาแต่เอาน้ำคอยละวะคงคอยลงไปที่น้ำในมือนะ
อืมที่ว่า
มือจะเพาะนะ
บ่บ่ว่าไปตักน้ำอยู่ทางพุ่นเลยบ่
น้องชาตินั่น นางชุนเพิ่นอันนี้เพิ่นผู้ได้ลูกนั่นมันอยู่ในหันเลย
อื ม โดย
ใช่อยู่ในหันลูกไอ้กินนั่นแม่ต้มกินมันบ่มีเงินซื้อ
อืมแม่นแหล้วเนาะ
เออกับหนึ่งมาคนก็บ่ได้ชูเขาไปขาย
อือ
พวกขายน้ำนั่นมิจะเข้ามาซื้อเอาอยู่ปั๊มน้ำมัน
อืมโดย
คนหัน เขามีเงินเขาก็ซื้อแล้วลูกเอ้ย
อืมแม่นแหล้วเนาะ
แม่ ที่ลูก
<laughs>
ที่ว่าหายหักไปขน้อยก็ไป
เออโดย
หักมาก่อนบ่มีผู้อยู่เฮือนเด้ป่าเฮือน
อืม โดย
ยันอันผู้ให้อ้ายขโมยหลักพื้นหลักไผ่อะไรรวยของในหม้อไผ่บ่ได้ปิดนั่นนะ
อืมเพราะว่าไปก็ค่ำมืดเนาะเพื่อสิมาเนาะ
อืม เออคำมือเลยมาไปนอนคืนนึง มื้อช่องนั่นลูกว่าอีแม่อยู่ก่อนโอ้ยกูอยู่บ่ได้แล้วปะไผ่อยู่เฮือนก่อน
อืมโดย
ได้ได้
อืม นั่งกลางทางแล้วนี่มาอันมาไลฟ์สด <laughs> มาไลฟ์สดว่ะ โดย <laughs> เพราะว่า
อืม
วันนี้แล้วเพิ่นเอาเอากบให้แม่นบ่แม่ตู้
โดยเพิ่นเนี่ยกบกับข้าวช่องโล
อืม เพื่อนใกล้กันพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเพิ่นปันข้าวให้กิน้
หักแพงกันหั้นแหล วคือหมู่เจ้านั่นแหละลูกเอ้ยคือแม่เพชรนั่นบ่พ่อเพิ่น
อืมโดย เพิ่นบ่อยู่เนาะ
เออเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเวียกนี่ผัวเพิ่นว่าแม่เฒ่าเอ้ยมื้อหน้ามาอีกเด้อว่ะ
อืม โดย
โดยว่ะแม่เฒ่าสิมาอีกน้อยแล้วเว้าแบบนี้เลย กระโจกที่ เว้าว่าคนไปเว้าหันไปเว้านี่คนละเบิดไปเรื่องนั้นเลย
อืม
จักมันออกมาจากใจความมันอัน
โดย
เลยบ้านนี่เลยไปอยู่ให้แม่บุญอันก็แม่บุญชั่วมันก็ยังไง ตะกี้ก็ถามอยู่ได้แม่บุญนะ
อืมโดย
เออแม่เฒ่าเจ้า ไปใช้ อืมให้ไปอยู่น้ำมันไม่นางบ่เขาน้อยอยู่นี่ก็พออยู่
เลยอยู่พุ่นเพิ่นคือว่าเด็กน้อยบ่แม่นตู้
เห็นไง ดิกน้อยลานอะไรช่องเม็ดนั่นน่ะมันบอกบ่ฟังความคอยละขี้ง้อขี้เงียงเลยแม่มันน่ะกับที่บ่อยู่เฮือนน่ะ
<laughs> อืมเฮาเฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้วอัน
ที่ว่าอะไรจ้ะอือ เท่าเลยบ่จะงมคอยน่ะ
เฮาผัดดูแลเด็กเด็กน้อยบ่ได้ติ
เออเด็กน้อยมันหลุดล่างทั้งนั้นก็บ่ว่าเลยหลุดนั่นหลังเขาหลุดหลุดอยู่
โดย
เจ้าพระรักษาบ่กุ้มบาทนี่เจ้าพันบ่เห็นหุงเห็นเรื่องนั่นนะ
อืม
ว่าคอยว่าอยู่นี่แล้วคอยว่าอยู่นี่คอยอยู่ไปแล้ว
เนาะ ถ้ามื้อใดเราพร้อมอยากไปอยู่นำเอื้อยนางหรือว่าอิหยังก็ได้เนาะดินเพิ่นก็กว้างพี่น้องเอ้ย
เออ เออ อืม
เพราะว่าเราอยากปลูกกระต๊อบอยู่ต่างหากก็ยังได้อีกอันหนึ่ง
อืม
กว้างเด้
กว้างอยู่ยังว่าอยู่ไปพังไปนี่แหละผู้ขานะ
พอได้อยู่ เดี๋ยวลูกลูกหลานใหญ่ก็ไคอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า
อันนี้ลูกหลานน้อยๆเนี่ยการรักชมรักษาจังว่าแบบแบบบับบับเลย
เราผัด ผู้เฒ่าเนาะ
เออเมื่อยคอยนะ
บ่อันนั้น <laughs> โดย
แล้วอยู่ไปข้าวน้ำความกินก็หิวหอดไปหาน้ำลูกน้ำหลานน้ำนี้แหละ พอได้กิน ดีกว่าเฮาไปขุดเผือกขุดมันมากินบ่มีข้าวจะข้าวจะกี้
อืมโดย <laughs> เนาะก็ไคแล้วติ
ขุดหันมันได้ผู้ขานะลูกเอ้ย
อืม โดย
มาเลี้ยงลูกนั่นลูกจังใหญ่นะ
อืม
บ้านนี้ลูกก็บ่คุยลูกเลี้ยเห็นความมาเสียมาอยู่ห่างบ่มีหยัง
ก็คือว่าแหล้วเนาะ
เพิ่นเอาน้ำมาให้จุกหนึ่งแม่ทรอนนะ
<coughs> เลี้ยงลูกนำติ
เออ
<laughs>
แล้วบ้านนี้นางบุญมาเพิ่นก็เอาให้จุกหนึ่งน้ำเพิ่นให้พวกเพิ่นตักก็เท่านั้นละน้ำเข้ามา บ่มีหยังก็ให้มันมีน้ำข่อยว่าในเฮือนในชานนะ พอได้ว่าข่อยหันได้กินได้อาบได้ชงต้นโต คันที่ลงไปก็ลงได้อยู่หักพยานล้มตัวเองพยานวิ่งยันวิ่งนะ
อืมโดยเฒ่าแล้วเนาะเราก็บ่แข็งแรงติ
ห้าวเท้า เลย บัดมันจะเป็นบ่ได้ยากได้เลย
อืมโดย
อือ บัดมันไผสิเบิ่งเจ้า ก็มาจอบดีกว่าอันนี้มิดจะม้อยมิดจะม้อยของมือใด ของมือเจ้าเบนของมือใด
จะคาเวียกบ่หรือว่าจั่งใด
ยาเลย
<laughs>
คอยวนเขา
ช่วงนั้นก็ไปหลิ้นนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่เรือนเด็กน้อยเนาะพี่น้องค่าไปไสก็ยากเพราะว่ายังบ่ทันใหญ่ลูกก็ได้
อืม อืม เนี่ย ลูกบ่ทันใหญ่
อืมโดย
คอยน่ะบ่อยากให้เพิ่นไปเพิ่นมาแม่น่ะเพิ่นบ่อยู่แม่น่ะบัดไป สิว่าไง อืม
บัดอันเป็นตู้อยู่ในอะอาบน้ำในไสสิอาบน้ำหนองบ่
อืมน้ำน้องก็บื้นลงนั่นแหละเห็นได้จะเป็นแหละ
อืม
บื้นลงเถือกอ่ะ เขานั่งชนแล้วเขาหิวขึ้นมาอาไม่เท่าอาบเขาว่า เฮาก็ละอายเลยใส่ลูกหมูลูกหลานเฮาก็มีเต็มเมือน เขาว่าคือนางดอกแก้วห้องบ่มาไกลไม่ถามมันมาบัดถามคือคือเขาก็เพิ่งเท่า
อืมเพิ่นบ่ค่อยมาหลิ้น
อืม
อะอยู่อยู่แถวนี้บ่ซะอัน ลูก ลูกอันเอื้อยนางเพิ่นชื่อแก้วบ่คนหนึ่งน่ะเพิ่นอยู่แถวนี้อยู่บ่
เออแก้วก็อยู่นี่นะอยู่กับแม่มันแหละ
อื
นางบุญมาก็ป่วยอยู่ละเก่า
อ๋อโดยโดย
อันนั้นจะเข้าไปนอนแล้วเขาเที่ยวเอาเขาให้ทราบ
โดย
เพิ่นเอาเงินมันขานแสนหนึ่ง
อืม
ชาบุญมานะแม่จะวิ่งกี้
เพราะว่ามันก็อันนั้นเนาะบ่บ่ค่อยมาหาติ
เข้าก็ อืมเข้าก็ ว่าห้าเขาห้าน้ำมัน มาชงให้แม่กินก็บ่เห็น
อืมโดย
จะเป็นได้บื้นเองเลยรู้ว่าอยาก คำมันบ่อยากก็บ่บื้นได้เลย
<laughs> มันก็แม่นแหล้วเนาะ
เมื่อยป้าดิโอ้ ย
เฒ่าแล้วติ
อือ
<laughs>
เช้ารถ บ่ได้หน่อยเอามือผอง เมื่อผัดนอนโลเจ็บปอดแข้งขากระต้นกระโตขานะ เห็นอะไรจ้ะ
อืม
เพื่อจะพลิกปีนได้ก็บ่ง่าย
โดย
มักพริกแป้งนัวกินก็บ่มีมักพริกกินก็บ่มี เหนียวนี่ค่ะ เกลือก็บ่มีอยู่ว่าแล้ว
อืม
จักยามไรแหละ
โดย
ทางเบิ่งมื้ออื่น
เอาบัดถ้าอันมีเงินอีหยังเขาจะไปซื้อเจ้าหยังไปบ่
เออก็ย่างไปหอยชื่อห่านไปเทิง
เออพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ในแม่ตู้เพิ่นนี่แต่ว่าแม่ตู้น้องลาตี้นี่
อืม อืม
<laughs> พี่น้องย่างน้อยเดียวก็ยังบ่ได้แล้ว
อืม
พอแห้งอันนั้นเราเจ็บเอวเด้
อืม
เพราะว่าพี่น้องเฒ่าส่ำใดก็ถ้าว่าเราบ่เจ็บเอวนี่พอไปได้เนาะแม่ตู้เนาะ
อืม อืม
ก็เพราะว่าอ่า
เจ็บอยู่หัวเข่าหัวขาเนี่ยหากบัดเวลามันเบาก็เบา
แต่บ่ปานใดเนาะ แบบเวลาไข้ก็ไข้เนาะ
นะ อืม
พี่น้องแต่ว่าอันนี้นะโอ้เราไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเจ็บเอวนี่แฮ่งกลัวหัวเข่าเด้อเนาะ
หรือว่า
มันก็บ่ไข้ติ
ธรรมดาแล้วว่า
แม่นๆไปไสก็บ่ได้
เจ็บเอวมากว่าหัวเข่าเลย เปื่อยจีเลย
อันนี้ก็ยัง
แต่นี่อันแต่
ได้อยู่แม่ตู้เพิ่น
แต่ผู้ขาเนี่ยก็ยังบัดบัดกอมก็กอมได้เลย
อืม
หากบริเจ็บในเอวนะ
แต่ว่าตอนนี้บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่แม่ตู้
เจ็บแต่หัวเข่านี่ขึ้นมาตามเล่าขาหัน
เออเอาเจ้าเจ้าจักปีแล้วจักปีแล้วตอนนี้
อันนี้นี่นี่นะ
แม่น
แปดสิบเก้าเลยอายุนะ
อ๋อแปดสิบเก้าปีแล้ว
โดย
อืม
อืม
แปดสิบเก้าปีแล้วพี่น้องแม่ตู้
อืม
อ่าขนาดเอ้ยนางก็ยังบ่แม่นสี่สิบแล้วบ่เนาะฮอดแล้วบ่
สี่ สี่สิบปลาย
โอ้แม่นแล้วเนาะ
สี่สิบห้าสิบหกนี่แหละ
โดย
กันมันจะห่อลูกก็
ลูกก็ยังส่ำนั้นแหละติ อืม
ผู้ใหญ่น่ะก็ห้าขวบเลย
อืมโดยโดย
ผู้น้อยนี่ก็สามขวบเลยลูก ผู้คนเองนะฮะ
อืม
อันผู้ใหญ่ก็ผู้หนึ่งก็อยู่อัน อันผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนี่ก็อยู่ละเก้านี่เด้ผู้ที่อันผู้ที่ชองอยู่ละเก้า
อืม โดย
ผู้ที่สามอยู่ปักชัน ผู้ที่สี่นั่นน้ำเพลินฮะเลย ที่ว่าอะไรอืมอืม
ลูกเพิ่นก็หลายคนอยู่เนาะ อืม
ผู้ชายสองไม่ยิ่งสี่
โดย
เป็นหกคนนะ
<laughs>
อืม นั่นแหละ นี่ทรมานหลาย
เด้
ยังล้างมือกับไปกินข้าวแรง นอน หมดใจเองกับปะนัน
อืม
แม่น แม่นความเพิ่นเว้าหมดใจเอง
โดย
อย่างดบ่เห็นบ่อัน แม่ย่าว่าอย่าอดเด้อเพิ่นว่ากินเพิ่นว่าฟังมื้อนี้
กินแล้วเนาะผู้เฒ่าเลยอดยัง
ให้กินเท่าเลยให้มีเหือมีแห้งมันบ่อยากอะไร ว้าว
โดย
ถ้ามันอยากใครเออ มันพันบ่พากิน กินแล้วก็ยำเข้าก็เหนียวเข้าเหนียวเข้าเหนียวเข้าก็คายแล้วมันนี่
โดยเอาแต่ว่าอันแม่ตู้กินซุมื้อข้าวซุมื้อนี่แซ่บอยู่บ่ซะ
เออแซ่บอยู่บัดแซ่บกะค่ะหามีเนี่ยกินเนี่ยอยากก็แซ่บอันนี้จ้ำเจว
อืม อืมโดย
คำหนึ่งยังเนาะสองคำยัง สามคำห่อนไปเลยสี่คำห่อนก็ช่อยแล้วบัดนี้ฮะ มันเอาห่อนในท้องฮะนี่
โดย
เห็นไหมจ๊ะ
มัน
อดเอาอีแล้วไปเบิก
ผู้เฒ่าเนาะ
เออ
ปากนี่สำเร็จน้อยพุ่นแหละพี่น้อง
บาดเฮิงเฮิง กินอีก
อืม
สี่ห้าคำมันเฮากินข้าวบ่เป็นกำหนด
โดย เอาบัดอัน จักโลซะอันนี้สองโลบ่หรือสาม
อืม สองโล
ได้จักมื้อแม่ตู้อันนี้
มันก็ได้สามมื้อสี่มื้อพวกนั้นแหละ
อ๋อสามมื้อสี่มื้อโดยบัดตัวนั้นได้ซะ
ต้นนั้นก็
ได้
อันอยู่หลุมฮัลโหลนึงอยู่เทิงอัน
โดย
ก็เข้าไม่ย่าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นตากให้
อ๋อ เพราะว่าไปเฮือนน้องอาตี้พี่น้องแม่ตู้เพิ่นก็แบ่งปันให้กินเนาะโดย
อืม อืม เพิ่นก็ เพิ่นว่าจะพาเมื่อให้ละตีมาส่งโอ้ยบ่ส่งก็อย่าเพิ่นเรียกรายทางไปตัวเองว่าคอยเช่าเมื่อนี่แล้วก็ได้กินน้ำเพิ่นอยู่
ก็ปันกันกินพี่น้องเอ้ย โดย
ว่าอะไร
เพราะว่าเราก็ว่าสิแวะไปเล่นน้ำลายเถื่ออยู่
อืม
แต่ว่าย้านว่าบ่อยู่บางทีแม่ตู้ก็บ่ค่อยอยู่เนาะแบบว่าไปนอกหยังแหละพี่น้องเอ้ย อืม
ลางเถื่อก็บ่ได้ไปไสเป็นทิศ
อืม
ก็น้อยนะ
อยู่เฮือนติ
อยู่เฮือนนั่งก็บอกแล้วแหละ
อืมโดย
แรงมาไล่แบะไล่งัวน้ำมันแหละว่า
แบะหลายส่ำแถวนั้นเนาะ
ความกินความอยากก็หิวฮะแหละ
อืม
ลางมือก็บ่ได้กินข้าวแรงข้าวให้ลางเถื่อก็บ่อยาก
โดย
บ่แม่นว่าอดได้บ่อยาก
แบบว่าเราก็อันนั้นเนาะ
เออมันเมื่อย
เมื่อยแล้วผู้เฒ่าติ
กินแล้วเฮามันเมื่อยมันบ่นัวบ่เนี่ยในปากเฮานะ เฮาจำแต่แจว ลางเถื่อก็บ่มีปลาแดกแจวก็ลางเถื่อก็บ่มีเป็นนัว
<laughs> โดย
จักมันสิไปนัวกับเพียงโอ้ยเศร้าไปละ อันนั้นแม่ยายจะอยู่อดข้าวได้อัน แม่ย่าเอ้ย บ่ได้อดตัวเองว่ะ ทางอดนะบ่ได้อดอยากอยู่ ทางมันกลืนบ่ลง มันกินบ่ได้
อืมโดย
กินแล้วมันฮ้อน ว้าวขออนุญาตนี่ ท้องเฮานี่มันออกฮ้อนตามหน้าท้องนี่ชุดท้องเฮานี่ลูกเอ้ย
หรือว่าอันบ่เป็นกระเพาะบ่ซะบ่ได้เป็นบ่กระเพาะ
เออ บ่ กระเพาะกระแพะบ่บ่เคยจักเทื่อ
เออ บ่ อืม
บ่เคย
หรือว่าเป็นนำบรรยากาศร้อนนี่บ่ <laughs> โดยร้อนมามื้อนี้หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
จักแล้ว อืม
ก็ไข้อยู่หน่อยหนึงเนาะ
เออไข้ไข้ก็ว่านนี้มื้อนี้
โดย วางวันวานนี่ก็หนาวเนาะ
หนาวก็บ่ปานใดว่านนี่ก็
อืม โดย
มื้อนี้ก็หนาวก็ไข้ก็ว่านนี้
มื้อนี้ก็เห็นแม่ตู้เพิ่นก็เลยแวะหาเพิ่นก่อนพี่น้อยก่อนสิเมื่อเนาะ แวะมาก่อนเพิ่นก็หาบโอ้ไม้คานเนาะอันนี้เบิ่งนี่
อืม
ไม้คานหาบข้าวกับพี่น้อง <laughs> หาบขู่พี่น้องทางหลังมีขู่อันนึงเนาะ
อืมกับทงนี่แหล้วบื้นไปเลยแม่ก็
อืม โดย เดี๋ยวเฮาก็มีแต่สีอันนั้นแหละพี่น้องบัดนี้เนาะ
บ่บื้นผัดยาก อืม
เพราะว่าเฮาก็มาตลาดบ่ได้ซื้อหยังได้เฮาเนาะซื้อแต่แผบพี่น้อง <laughs> แผบกับอันนั้นเนาะมีบ่มีแผบซักผ้ามีแต่เฮาสิอันนั้นแหละเฮาก็บ่มีคือกันเนาะ
เออนะ เออนะ
ให้ ซัมมี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ว่ะก็แม่นเลย
อ่า โดย เพราะว่าไปนี่มันก็บ่มีห้างในแม่ตู้เนาะมีบ่มีแต่เทิงหมดแล้วเนาะ
โอ้ยมีกับผู้ถึงอยู่โรงงานพัดลม
โดย <laughs> โดยเอาบัดแต่ละมื้อถ้าแบบว่ามีเงินนี่หยังนี่จะกินหยังจะมักหยังจะอยากกินหั้นนะ
กินสั่งก็กินนะ
กินได้เบิดบ่
กินได้หมด
อ๋อ
บ่กินแต่ปลาทูบ่อยาก
ปลาทู
เลี้ยงหลานก็เลี้ยงปลาทูในใจอยากกินชิ้นหมูปิ้งแห่มาห้อยพุ่นเลยหากเอาแต่มันจุกดอกลายเถื่อกะ
โดยพี่น้องเพิ่นปฏิเสธก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่กินปลาทู
เออ
<laughs> น้อยที่เราคิดแม่นอยู่เนาะที่ชื่อปลาทู
บอกกินเลี้ยงหลานก็เลี้ยงปลาทูหลานสี่หนอนั่นเลี้ยงปลาทู
โดย ปลาทูนี่ถือว่าปฏิเสธออกเลยแม่นบ่
เฮ้บ่
เอออยากแบบถ้าหมูอีหยังนี่กินได้เนาะ
อืมกินได้หมู
ปลา ปลาทูนี่ออกนอกสายตา
เออ ปลาดุกปลาขอกินได้ปลาขอกปลาขาวกินได้
โดยเอ้าพี่น้องเอ้ย
ข้าปลาทูเหนียวก้อยบ่
อ่ะจังได้ก็อย่าเลยเนาะมื้อหน้าก่อนแม่ตู้เอ้ยถ้าเฮามีเวลาไปตลาดก็
บ่ให้เชื่อแหละ เออ เออนา
เดี๋ยวสิแวะเยี่ยมยามแต่เฮาก็บ่นัดดอกว่ามื้อใดบางทีแบบย้านบ่ได้ซื้อ
เออ โอ้ยความเวียกไปลูกเอ้ยแม่ก็บริติบริหิดอกอืม
โดย ก็ บ่ได้นัดเมียนดอกพี่น้องเนาะเว้าแล้วบ่ได้ไปนี่มันสิบ่สมอันนั้น
คันสิว่าว่าเออสิไปมืออื่นบัดลังเถื่อมามืออื่นมันไปทางใหม่แล้วก็แล้วเลย
อืมโดย อืม เดี๋ยว
ว่าก็เป็นความตัวเลย
เอ อ
ก็บ่ว่าดอกแม่ก็ได้เอาแต่แต่ลูกหลาน
เนี่ยแม่นให้เพิ่นซื้อน้ำซื้อหยังหั้นแหละพี่น้องเนาะ
เออ
โดยเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นว่าไปแหวกก็คือว่าเพิ่นเราให้สิบพันกีบบ่
เออ
โดยโดยแม่นซื้อน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้
เออ
ได้อยู่ดอกไข่แต่ว่าสี่หน่วยได้สิบพันเนาะไข่ไข่ไก่นี่ได้ อันนี้ก็ได้หมูอยู่ได้พี่น้องเอ้ยได้หมูปลาทูนี่ก็ได้แต่ว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าเนาะก็อย่าเลยเนาะเฮาให้เลย
<laughs> เออ
<laughs> ไปซื้อหยังก็ซื้อ
เอออ่าขอบมกขอบใจหลายๆอ่าบุญคำบุญจูลูกหลานกันอยู่ดีมีแห้ง
โดย อืม <laughs> โดย อืม โดย
ไหลมาเทมาคือน้ำคือชาแน่ลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเป็นหนุ่มโพของใจให้ลูกให้หล้านนี่แหละอาสา
อืม โดยแม่ตู้ก็คือกันเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่น้ำลูกน้ำหลานดนๆ
ธุ เอ อสา ธุ โดย
โดยเอ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละพี่น้องมื้อนี้กันเนาะแวะลิ้นน้ำแม่ตู้จักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเอ้าแม่ตู้
บุญคำบุญชูนะลูกเอ้ย เออ <laughs> คุณแล้วมีลาบ่มีเรียกมีงานจากปรินน้ำไม่ตู้ก็ได้
โดย อืมโดย
ก็บ่ใกล้ปานใดพอไปพอมา
แม่น อยู่คนละภาคทางพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> เอ้าบัดนี้ก็จบคลิปไปก่อนพี่น้อง
ว่า อ่า
สบายดีเด้อแม่ตู้เด้
อ่าสบายดี
อโดยสบายด
สาธุ
ี